อาชีพหมอเป็นอาชีพที่หื่นเป็นพิเศษ
เพราะมันเก็บกด
จริงหรือไม่หิวแสงจัดๆจนโดนทัวร์ลง พ่อแม่ที่อยากให้ลูกๆเนี่ยเรียนหมอจนกดดัน
ผมว่าเอาจริงอ่ะพ่อแม่ไม่ควรไปเสือกเรื่องลูกเยอะ
ถึงเวลาแล้วค่ะถอดเสื้อคุยกันหน้ากล้องหน่อยค่ะเชิญเลย
ต้องถอดกางเกงก่อนปะ
Do you wanna be my woman? I will walk with you side by side.
สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับอ้ำที่กระเทยรีวิวนะคะวันนี้ผู้ชายของเราเป็นคุณหมอตะมุตะมิน่ารักเต้าตาขี่คือเห็นใน ไอ จี ใน TikTok แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดุกดิกมันน่ารักมันสดใสอ่ะหลายๆคนอาจจะต้องคุ้นหน้าคุ้นตาเขาแหละเพราะว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเน็ตไอดอลของโซเชียลตอนนี้เลยแต่ว่าก่อนที่จะเจอเขาทุกคนกดไลค์กดแชร์ค่ะ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel พิมพ์ไปเลยนะคะกระเทยรีวิวเราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์แน่นอนค่ะตอนนี้พร้อมแล้วนะคะไป
สวัสดีครับชื่อเจนะครับก็ตอนนี้เป็นหมอทั่วไปนะครับอย่างก็คือเป็น Content Creator ด้วยครับผมก็ทำ TikTok อยู่ชื่อช่องหมอเจครับ
เป็น creator ที่เป็นหมอได้นิดหน่อย
ไม่ได้เป็นอะไรสักอย่างส่วนใหญ่ก็คือมันขี้เกียจเป็นอันนี้ก็คือไปผ่าซีสมาก็เลยจะมีรอยแผลนิดหน่อย
ซีดอะไรอ่ะมันขึ้นที่แก้ม
เขาเรียก epidermal cyst คือว่ามันจะเป็นซีสที่ผลิตขี้ไคลออกมาข้างในเราต้องควานออก
แสดงว่าเธอเป็นคนสกปรกเหรอเจ
ต้องการคนมาขัดขี้ไคลอะไร
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสี่เริ่มแก่แล้วบ้างแมว
ไม่กำลังดีเลยคลิปที่แล้วยังสามห้าเลย
โอกาส จริงเหรอ
เออ
งั้นเราก็ยังเพาะอยู่ใช่ไหม
ถามก่อนเลยค่ะว่าหนักเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ตอบแบบกระเทยรีวิว
หนักประมาณห้าสิบหกนิ้วได้
สูงหกเจ็ดแปดเก้า
ไม่น่าถึงนะน่าจะได้แค่ห้าละมั้ง
ปิดรายการค่ะ
ไม่ได้แต่ว่าเราใช้แบบว่าใช้อย่างอื่นเอาไงนิ้วเราก็พอยาวอยู่
เจนิสัยเป็นแบบไหนบ้างคะ
อาจจะติดแบบกวนตีนนิดๆบางคนก็ชมว่าเราดูดีแต่เราไม่มั่นใจในตัวเอง
อืม
เราก็เลยแบบพยายามขายความกวนตีนหรือว่าความแปลกๆแทนอะไรเงี้ย
เธอไม่ได้ไม่มั่นใจค่ะเธอมั่นหน้าค่ะเจ
ใช่
ข้อดีของผู้ชายคนนี้ล่ะ
เก็บเงินเก่งไม่นอกใจเด็ดขาด
อ่ะข้อสาม
หมดแล้วมีแค่นี้สองข้อพอดี
สเปคของคนที่เจชอบชอบแบบไหน
เนี่ยมันอยู่ข้างบนเนี่ย
ฉันอยู่ข้างล่างค่ะ
อ๋อเหรอ ก็ได้หมดตอนนี้ก็โอเคเพราะว่าเราอะเลิกกับแฟนมาเนาะก็ยังไม่ได้มีสเปคอะไรตายตัว
เดี๋ยวก่อนนะคือยังยังยังไม่ถามเลยนะว่าเลิกกับแฟนหรือเปล่าแค่ถามว่าสเปคแบบไหนคือจะขายของจะเปิดแผงเลยเหรอ
ถ้าที่ ก็จะเปิดแผนก่อน
ส่วนแรกที่เธอมองเลยมองอะไรก่อน
มองนมเนี่ยเนี่ยด้วย
มีแฟนมาแล้วกี่คนคะ
จริงๆประมาณสามคนครับ
จริงหรือไม่คะเจ ส่วนมากสาวๆเนี่ยบอกเลิกเธอเพราะว่าขนาดใหญ่เกินไป
จริงเหรอ
ทุกคนรู้ไหมคะว่าเขาเป็นคนที่แบบไม่ใช่หมีธรรมดานะคือหมียักษ์ที่ใหญ่แล้วกระดูกใหญ่มาก
ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยว่าผมใหญ่ผมตัวใหญ่นะจริงๆผมว่าผมตัวไม่ใหญ่
อืม
บางคนก็กลัวเพราะว่าบางคนเขาก็แบบแบบชินกับผู้ชายที่แบบตัวเท่าเท่ากันอะไรเดินด้วยกันแล้วแบบเขาตัวเล็กมากอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเหมือนผมจะไปทำร้ายเขาหรือว่าแบบผมไปคุกคามเขาอะไรเงี้ย เออไม่มีอารมณ์ทางเพศด้วยอะไรเงี้ยก็มี
แล้วก่อนนะตอนนี้สูงเท่าไหร่
ตอนนี้ร้อยแปดสิบ
สูงร้อยแปดสิบนี่คือ taste เลยนะไม่รู้คนอื่น taste หรือเปล่าแต่สำหรับฉันนะอ่ะสำหรับฉันเป็นตัวแทน แอล จี บี ที แล้วกันฉันรู้สึกว่าร้อยแปดสิบอะคือ taste มากเลยนะเธอบอกว่าผู้หญิงเขาเดินข้างเธอแล้วเขาแบบไม่มีอารมณ์ทางเพศเหรอผิดค่ะฉันบอกเลยว่าผู้ชายสูงๆอะเวลาเจอแล้วมัน horny มากเลยนะ
เอาเหรอได้ทีหลังจะแบบเข้าไปซวกเลย
<laughs> เรียกแฟนว่าอะไรบ้าง
เบบีน้องอ้ำคุณอ้ำ
ใน part ของความสัมพันธ์เนี่ยเธอคิดว่าเธอเป็นคนแบบตระหนี่ประหยัดหรือว่าสายเปย์
จริงๆก็เป็นคนประหยัดแต่ก็จะพยายามหาของขวัญให้แบบทุกโอกาสแหละ
เธอก็ลองเอาตัวเธอผูกโบสิให้เขาเป็นของขวัญ เธอทำได้อยู่แล้วเธอได้คอนเทนต์ด้วย
ก็มันยังไม่มีไงตอนนี้คือแบบกีแห้งมาก
ผู้ชายบอกกีแห้งมาก
ตอนนี้คือแห้งแบบแตกลายอ่ะ
ที่ฉันชวนเธอมาออกกระเทยรีวิวเนี่ยเพราะว่าฉันแอบชอบแอบปลื้มเธออยู่นะเจเพราะว่าเธอคือสเปคฉันเลย
เอายังดีครับถ้าถ้าได้ไปเจอนะ
เพราะฉันอยากมีผัวเป็นหมอฉันอยากมีผัวเป็น content creator เหมือนกันหิวแสง
อ๋อได้จะได้ช่วยกันทำเนาะ
ส่วนตัวแล้วเธอรู้สึกว่าเธอเป็นคนที่เจ้าชู้ไหม
จริงๆก็ถ้าเกิดว่าไม่มีแฟนก็คุยไปเรื่อยแหละแต่ว่าถ้าเกิดมีแล้วก็ไม่ไม่ได้คิดจะนอกใจ
ข้อความจากทางบ้านค่ะถามว่าจริงหรือไม่คะอาชีพหมอเป็นอาชีพที่หื่นเป็นพิเศษ
เพราะมันเก็บกด เลิกงานมาก็สามทุ่มสี่ทุ่มแล้วก็ไม่รู้จะไประบายกับใคร
อันนี้อันนี้คือเล่าจากประสบการณ์นะอย่างเพื่อนฉันอะเป็นแบบกระเทยเป็นเกย์อะไรเงี้ยนางก็จะเล่าบ่อยว่านางแบบเล่นแอปแล้วก็เจอพวกหมอพวก intern พวกอะไรอย่างเงี้ยมาแบบนัดบ่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบเอออยากลองถามคำถามนี้ดูว่าจริงหรือเปล่า
ผมว่าเพราะว่า intern น่ะเลิกงานดึกมันก็ไม่รู้จะไปทำอะไรปะก็ต้องนัดมาห้องอ่านหนังสือ นัดมาห้องติวติวหนังสืออะไรเงี้ยมากกว่าคือทำงานทั้งวันน่ะตั้งแต่เช้าและโดนคนไข้ด่าโดนพี่พยาบาลด่าโดนอาจารย์ด่ามาแล้วเราก็ต้องมาลงกับเธอบ้าง
อืมขอประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารักหน่อยค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นอยากเจออยากจับอะไรเงี้ยแต่จะไม่ได้แบบว่าอุ้ยมาแล้วใครอะ
อืม นัดมาเหรอพูดถึงแล้วเธอนัดมาเลยเหรอ
นัด อุ้ย พูดนัดมาแต่กลางวันเลย
เธอมักจะเป็นคนโดนบอกเลิกหรือว่าเลิกกันเพราะอะไรเป็นส่วนใหญ่
ถ้าเป็นแฟนกันเนี่ยผมบอกเลิกหมดเพราะว่าผมอาจจะจะแบบค่อนข้างมีกำแพงว่าแบบ ถ้าเกิดมันไม่ใช่นิดนึงอ่ะเราก็จะไม่เสียเวลากันทั้งคู่
เธอรู้ไหมว่าคำพูดคำจาเธออ่ะมันดูแบบมีความสาวๆมีความเก้งๆหน่อยมีคนเคยบอกเธอไหมว่าเธอเหมือน
ทุกคนเอานี้ดีกว่านับว่าใครบอกว่าเหมือนผู้ชายบ้างดีกว่า เราอ่ะเพื่อนผู้หญิงเยอะแล้วบางทีก็แบบมันใช้จริตกระเทยเนี่ยมันแบบคุยง่ายกว่า
เออ
จอยมันพูดกว่าอะไรเงี้ยนึกออกปะ
อกหักหนักที่สุด
ตอนนั้นน่าจะอยู่สักปีสองปีสามกำลังจะสอบใบประกอบวิชาชีพรอบแรกช่วงนั้นก็คุยกับคนหนึ่งอยู่เป็นคณะสายศิลป์เนี่ยแหละคนนี้แหละที่เขาบอกว่าผมแบบไม่มีอารมณ์ทางเพศเศร้าแบบร้องไห้ครวญควายอุ้ยครวญคาง
มันคือข้ออ้างนะเพราะถ้าคนชอบเธอจริงๆรักเธอจริงๆอ่ะต่อให้เธอจะสูงจะเตี้ยจะเป็นยังไงเขาก็รักเขาก็
ครวญควาย
horny กับเธอเสมอแต่เนี่ยมันคือข้ออ้างไง
ตอนนั้นก็ร้องไห้แล้วก็แบบหน้าฝนพอดีแล้วก็แบบถ้าเราไปตากฝนสักหน่อยเราน่าจะหายมั้งก็แบบไปเลยจ้าวิ่งไปเลยจ้าเหมือนในหนังไงเหมือนแบบดู เอ็ม วี มาเยอะ
ฉันถามเธอว่าเธออ่ะเคยโดนหลอกไหมแต่เธอบอกว่าเธออ่ะไม่เคยแล้วก็อยากลองโดนหลอกดูบ้าง
อยากให้มีคนเข้ามาแล้วก็หลอกฟันเราเราจะได้รู้สึกเสียใจ
คิดว่าในร่างกายเจอะไรที่มีเสน่ห์ที่สุด
จริงไม่ค่อยมั่นใจเลยอะพี่อัพว่าอะไรอะ
อะถ้าเป็นแบบว่ามองด้วยตาเนื้ออะไรเงี้ยฉันชอบฟันว่ะ
เออส่วนใหญ่ก็คนจะโชว์ฟันแบบฟันใหญ่อะไรเงี้ย
รู้ตัวป่ะว่าถ้าเธอไม่บอกว่าเธออายุยี่สิบสี่ฉันจะคิดว่าเธออายุเกือบเกือบสามสิบแล้วนะ
คนว่าหน้าแก่เยอะจะได้ลองคนแก่บ้าง
อ่ะ
ใครแก่ผมก็เรียนเชิญนะจ๊ะ
ส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคือมีแต่กระเทยมาจีบ
จริงเก้าสิบห้าเลย
ยังไง
ด้วยความที่ลุคเราอ่ะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็แบบบางทีคำพูดคำจาเราอ่ะก็จะมีติดความเฉลยนิดๆอะไรเงี้ย
จริงหรือไม่ว่าเธอเนี่ย เคยเกือบกินกระเทยแต่ตกใจงูแล้วเธอก็เลยไม่ได้กินกัน
เอ๊ะ
ทำหน้าหล่อๆดูหน่อยหนึ่งหน้า
ไม่ได้
เอาแบบหน้าหื่นกาม <laughs> ถึงเวลาแล้วค่ะถอดเสื้อคุยกันหน้ากล้องหน่อยค่ะเชิญเลย
ต้องถอดกางเกงก่อนป่ะหรือถอดเสื้อก่อน
แล้วแต่เธอเลยถ้าเธอไม่อายเพื่อนที่อยู่ข้างๆก็ถอด
แล้วบอกกู
<laughs> นี่เธอเสื้ออภิชาติฟาร์มของแท้หรือเปล่า
เออมันมีของแท้ของปลอมด้วยป่ะ
แล้วเธอใส่ของแท้หรือของปลอมเดี๋ยวเขาฟ้องนะ ตอนนี้ให้เจอัปเดตเนี่ยค่ะว่าชีวิตของเจเนี่ยทำอะไรบ้างช่องไหนบ้างเชิญเลยค่ะ
ทำช่องอยู่นะครับที่ TikTok ชื่อช่องหมอเจนะครับแล้วก็ทำ ไอ จี อยู่ก็ชื่อเจอิสระเนี่ยนะครับพยายามลงคลิปทุกวันช่วงนี้ยอดตกเยอะเลยไม่รู้ว่าเพราะโดนกดยอดหรือว่าอะไรหรือเปล่าหรือว่าเราถอดเสื้อบ่อยเกินไปก็ ก็ยังไงก็ฝากช่องหมอเจแล้วก็ ช่อง ไอ จี เจอิสระด้วยนะครับ
จริงหรือไม่เคยมีช่วงหนึ่งที่หิวแสงจัดๆจนโดนทัวร์ลง
ตอนนั้นนะผมยังเรียนไม่จบแต่ผมไป train เรื่องฉีดหน้าก่อนเออแล้วปรากฏว่าภาพในคลินิกก็ออกไปเหมือนกับเรา คือคือผมเรียนจบแล้วแหละแต่ว่าผมอะ ไปสอบใบประกอบมาแล้วแล้วก็ผ่านแล้วแต่รอเหมือนบัตรประชาชนของหมอคือมันจะเป็นตัว บัตรแพทยสภาเนี่ยแต่ว่าผมก็ช่วงนั้นว่างๆพอดีเหมือนปิดเทอมปีสุดท้ายก็คือแบบเรียนจบแล้วล่ะแล้วก็ปิดเทอมผมก็เหมือนไป train ดูว่าแบบเออฉีดหน้าทำยังไงอะไรยังไงข้างนอกฝ่าย marketing ก็ถ่ายรูปแบบ
อืม
ไปโพสต์ก่อนอะไรเงี้ยพวกอาจารย์พวกอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออโทรมาเตือนแล้วก็แบบเขาก็จะฟ้องกันว่าแบบเออทำไมไม่มีใบประกอบวิชาชีพถึงไปฉีดหน้าคนไข้จริงแล้วแต่จริงๆอ่ะเรายังไม่ได้ฉีดหน้าคนไข้จริงพวกนายกสมาคมแพทยสภาก็แบบโพสต์ เฟซบุ๊ก อะไรกันเต็มไปหมดเลย
อืม
เพจดราม่าแอดดิกอะไรกันนะ
เป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่าเรียนหมอเลยจริงหรือไม่
จริงๆตอนนี้ก็ยังก็ยังถือว่าเป็นอยู่นะเพราะว่ายังกินยาไม่ได้เลิกไม่ได้หยุดยาตั้งแต่เด็กอะเป็นเด็กอนามัยจะนอนเยอะแล้วก็จะนอนตรงเวลาแล้วก็จะออกกำลังกายแบบทุกคือสัปดาห์หนึ่งจะต้องมีวันออกกำลังกายเพื่อแบบให้เราแบบ ปลดปล่อยแล้วก็แบบดูแลสุขภาพเนาะแต่พอขึ้นชั้นลงที่มันต้องไปอยู่โรงพยาบาลนะครับตารางเวลามันเพี้ยนเยอะต้องอดนอนบ้างกินอาหารแบบรีบๆบ้างหรือว่าไม่ได้มีเวลาออกกำลังกายไม่ได้มีเวลาคุยกับใครปรึกษาใครอย่างเงี้ยแล้วก็เกิดอาการแบบซึมเศร้าขึ้นเราก็เลยต้องไปปรึกษาแพทย์
แล้วคิดเห็นยังไงบ้างกับพ่อแม่ครอบครัวที่อยากให้ลูกๆเนี่ยเรียนหมอจนกดดัน
ผมว่าเอาจริงอ่ะพ่อแม่ไม่ควรไปเสือกเรื่องลูกเยอะ คือลูกเขาอ่ะไม่ได้เลือกที่จะเกิดมาจากคุณคือคุณไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตเขาเนาะ
อืม
คุณไม่ควรไปเสือกเขาเพราะว่าเขาไม่ได้กดปุ่มบอกว่าให้แบบเธอมาเกิดอ่ะหมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้เลือกว่าคุณอยากมีพ่อแม่คนนี้อ่ะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ควรไป ไปบังคับเขาเพราะว่าพ่อแม่ดีๆก็เยอะนะแต่ว่าพ่อแม่ไม่ดีก็มีเยอะ
แล้วของเธอเนี่ยเลือกเป็นหมอเองหรือว่าครอบครัวอยากให้เป็น
ก็ครึ่งครึ่งผมว่าตามเทรนด์ทวิตช่วงนั้น
อืม
คือช่วงนั้นขึ้นแฮชแท็กว่าช่วงนั้นอะไรนะเด็กดีอ่ะ
แต่เธอไม่ใช่เด็กดีนะเธอเป็นเด็กร่าน
เป็นเด็กดีแล้วก็ลาดด้วยได้ไหมสองอย่าง
ถ้าวันนี้มีโอกาสได้ออกเดทกับใครสักคนหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงเจจะทำอะไรบ้างคะ
คงคงชวนไปเวิร์กช็อปอะไรที่สนใจเหมือนกันทำน้ำหอมเก็บไปห้องสมุดอะไรเงี้ยก็อาจจะหาที่นั่งเงียบๆกัน
ทักษะพิเศษที่เจทำได้แต่ไม่มีใครรู้
อันเนี้ยพูดแล้วแบบทุกคนอาจจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่คือผมเล่นหุ้นมาประมาณหกปีแหละ
ฉันก็เล่นหุ้นนะเจ
จริงเหรอ
เอาเอานะ เออช่างมันเถอะ
อะไรคือ เล่นหุ้นคือ
แกถามว่าหุ้นอะไรหรออะไรอย่างงี้แล้วฉันก็ตอบว่าหุ้นยนต์
หุ้นอะไรหรอ
<laughs> เนี่ยแกไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้วมันจางแล้วอ่ะ
ไปตัดเอาไงหุ้นหน้าแดงหมดแล้วเนี่ย
ออกเดทกับคนคนหนึ่งกลางคืนเธอต้องเตรียมของไปสามอย่างเธอจะเตรียมอะไรบ้าง
เจลหล่อลื่นปะเพราะว่าอันนี้มันขาดไม่ได้อยู่แล้วหนึ่งรสช็อกโกแลตสองรสสตรอเบอรี่แล้วก็สามรสธรรมดา
<laughs> ไหนลองพูดยังไงก็ได้ให้ฉันรู้สึกฟินและฉันเขิน
ต้องพูดยังไงอ่ะนี่เพื่อนอยู่เต็มเลย
ก็นั่นแหละช่วยไม่ได้เธอชวนเพื่อนเธอมาเอง <laughs> ไม่ต้องปิดปากพูดแบบปกติเลย
แม่อ้ำ
ไม่เอาแม่จะดูดนมเหรอ
ขอดูดนมหน่อย น้องอ้ำครับคิดถึงจังเลยน้องอ้ำมาหาหน่อยได้ต้องการน้องอ้ำมานอนข้างๆ
เจจะให้เขามาจีบเจหรือว่าเจไปจีบเขาก่อน
ได้หมดเลยแล้วแต่เพราะเราแบบรับล้านไงเรายังเป็นลุกอยู่อะไรเงี้ยนึกออกปะ
ชอบอ่อนกว่าหรือแก่กว่า
จริงๆได้หมดเลย
นิสัยแบบไหนที่เจอแล้วแพ้เลยแบบเนี้ย
เราแบบชอบคนอ่อนๆอะไรเงี้ย
เจชอบเลือกฟังเพลงหรือว่าดูหนัง
ชอบดูหนัง
แล้วหนังที่รู้สึกว่าชอบแล้วดูได้บ่อยๆฮิวใจเราคือเรื่องอะไร
เรื่องที่วิลสมิธเล่น The Pursuit of Happiness เอออันนั้นก็น่าจะฮิลดีนะ
อืม
รู้สึกชอบ
ตัวไหนร่างกายของเจที่ใช้งานหนักที่สุด
ก็น่าจะเป็นเอวส่วนที่สำคัญที่สุดอะคือส่วน core body
เธอโลกตอแหลจะพูดว่าอะไรก็พูดมาเลยไม่ต้องมาอ้อมค้อม
จริงคือเวลาเราต้องยืนทั้งวันใช่ไหมมันเลยต้องเป็นเอวเนี่ยสำคัญ
ทำไมไม่ใช่มือหรอมือก็ต้องเก่งก็ต้องฉีดปะ
อันนั้นรองลงมาไงแต่หลักๆคือเอวคือเอวมันต้องทำงานตลอดเวลา
อืม
เข้าใจปะ
ก็เอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวอ้ำอะไปฉีดโบท็อกที่คลินิกหมอเจแล้วให้หมอเจใช้ช่วงล่างฉีดโบท็อกใส่หน้า อยากเจอเจต้องไปเจอได้แถวไหนบ่อยสุด
จริงๆใน ไอ จี ไม่ค่อยไม่ค่อยเที่ยวครับก็ที่คลินิกก็ได้ครับ
ถ้าวันหนึ่งเขาเจอผู้หญิงที่เขารักมากอารมณ์แบบสวยมากรักมากหลงมากแล้วโดนผู้หญิงหลอกหมดตัวใช้คำว่าหมดตัวนี่คงเป็นบ้าได้นะเธอ <laughs> เธอเป็นคนแบบว่าวางแผนชีวิตทุกอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบวันหนึ่งเธอโดนคนหลอกจนแบบไม่เหลืออะไรเลยอย่างเงี้ยฉันว่าเธอถึงขั้นแบบเสียสติได้นะ
วิ่งไปโดนตึกเลยนะ
อ๋อ เวอร์แสดงความรักรุนแรงไหมคะ
ไม่ค่อยเราแบบไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
วันหนึ่งเอาใจได้กี่รอบ
อย่างมากก็หนึ่งถึงสองไม่ได้เป็นคนอื่นมากครับ
เวลาที่หมอเจโสดแล้วหมอเจหิว อยากกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยหมอเจทำยังไงให้หายหิว
ส่วนใหญ่ก็ไปสวนหลวง
วะ เจเป็นคนตรงๆหรือว่าเป็นคนลำเอียงคะ
มันก็ต้องเอียงปะคือมันตรงๆมันไม่อยู่ไงมันจะทะลุไง
ดี เอ็ม ข้อความที่ทักหาเธอแปลกที่สุดว่ายังไงบ้าง
ขอซื้อกางเกงในใช้แล้วแล้วก็ขอยืมตังค์อะไรเงี้ย
แต่ว่าพีคสุดคือมีคนขอซื้อน้ำของหมอเจเพื่อเอาไปทาหน้า
เออเออใช่ใช่ไม่ได้ขอซื้อขอเลยอ่ะ
เนี่ยชี้ช่องทางรวยเธอต้องทำครีมสูตรพิเศษสูตรน้ำหมอเจแม่น้ำหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบว่าเออเป็นพ่อน้ำเจเป็นครีมพ่อน้ำเจ
ครีมน้ำเจแค่เนี้ยคือมันห้ามใช้คำว่าหมอไม่งั้นจะโดนแจ้ง
เออครีมน้ำเจตบแล้วแจะแจะหน้าใส
ได้
เออ เจคะขอหนึ่งเมนูที่เจชอบที่สุดในชีวิต
จริงๆชอบท่าหมา
ไม่ ชอบอาหารพูดเรื่องอาหารอยู่
อ๋อ กะเพราไก่กะเพราหมูสับอะไรเนี่ย
ตอนกินกะเพราไก่ครั้งแรกอายุเท่าไหร่
สิบแปดได้
กินกับใครกับเพื่อนกับแฟนหรือกับคนรู้จัก
กินกับคนรู้จักในวันลอยกระทง
เขาเป่าเทียนแล้วไหมวันนั้นอ่ะ
ก็เป่าอยู่ ก็
อืม
หัวเทียนก็แดงอยู่
<laughs> เวลากินกะเพราหนึ่งจานใช้เวลากี่นาที
ยี่สิบ
คำไหนที่ฟังเรารู้กันเลยว่าวันนี้กูชวนมึงไปกินกะเพราใช้คำว่าอะไรที่ฟังเรารู้กัน
เขานอนไม่หลับอะไร น่าจะรู้กันแหละ
เคยเอาเนื้อไก่ในกะเพราไปตีหน้าตีปากใครเล่นมั้ย
ก็บางบางวันที่แบบว่าเก็บกดมากอะไรเงี้ยโดนโดนคนอื่นแบบด่ามาเยอะอะไร
<laughs> สามคำค่ะที่เวลาคนกินกะเพราเสร็จเขาก็ชมเราชมเราว่าไงบ้าง
เออขอบคุณ <laughs> ที่ฉันไปทำบุญอะไรหรือเปล่าแต่เขาก็แบบว่าเออมันก็ฟินดีอะไรเงี้ยมันก็เสียวดี
อืมแล้วถ้าให้ตัวเองล่ะให้ตัวเองสามคำคือคำว่าอะไร
ไม่รู้ว่าต้องให้คุณอ้ำลองเดี๋ยวคุณเดี๋ยวรอคุณอ้ำชม
อืม ได้แล้วมันจะฟังรู้เรื่องไหมว่ามันอยู่ในปากอ่ะ <laughs> กินกะเพราเผ็ดๆทำเสียงเผ็ดยังไงส่งท้ายหน่อย
โอ้
เออฉันเข้าใจแล้วฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมสาวๆหนีไม่ใช่เป็นเพราะตัวใหญ่นะไม่ใช่เป็นเพราะอะไรเธอบ้า
โอ้
วันนี้ให้คะแนนตัวเองหน่อยค่ะหนึ่งถึงสิบเท่าไหร่ดีคะ
เอาไปเก้าแล้วกัน
อยู่ในท่ามกลาง แอล จี บี ที เนาะเราเนี่ยมีความรู้สึกและคิดเห็นยังไงบ้างกับคนกลุ่มนี้คะ
ต้องได้รับการ raise awareness อีกเยอะเพื่อที่จะให้ได้รับสิทธิแล้วก็เสรีภาพที่เท่าเทียมกันกับเพศสภาพอื่นๆนะครับ
เธอมีแฟนแล้วแฟนแบบอยากให้เธอออกตังค่าแปลงเพศให้อย่างเงี้ย
คงต้องช่วยกันเก็บตังค์
แต่เธอเป็นคนใช้งาน
โอ้ยเขาก็ใช้ฉี่ใช้อะไรไหมล่ะมันไม่ได้มีแต่อย่างเดียวถูกไหมมันไม่ได้แค่ฉี่ถูกไหม
มันทำอะไรอีกเหรอ
มันต้องหารครึ่งกันดิมันมันได้สองอย่างถูกป่ะ
อืม เจคะวันนี้มาคุยกับกระเทยรีวิวเป็นยังไงบ้างคะ
ดีก็จอยๆดีครับเป็นแบบโอกาสที่ได้ไป collab กับคนอื่นก็รู้สึกว่าขอบคุณ น้องอ้ำมากที่เรียนเชิญมานะครับ
ต้องบอกว่าขอบคุณเจเช่นกันนะคะเพราะว่าเป็นผู้ชายที่หาตัวหาคิวให้อ้ำยากมากคือดิวไว้หลายเดือนแล้วนะหลายเดือนมากแต่ว่าเพิ่งมีคิวว่างตั้งแต่ผมยาวยันผมสั้นหัวโปกจนผมเริ่มงอก
หัวโปกด้วย
หัวก็โกนอโลนได้ไงโอเคนะคะทุกคนใครชอบหมอเจไปติดตามได้เลยนะคะที่ ไอ จี นะคะแล้วก็ TikTok นะคะบอกเลยค่ะว่าคอนเทนต์ทุกวันมีรอยยิ้มแน่ๆแซ่บทุกคลิปนะคะแต่ว่าถ้าใครชอบกระเทยรีวิวค่ะทุกคนกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel นะคะพิมพ์ไปเลยกระเทยรีวิวเราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์แน่นอนค่ะเจอกันใหม่วีคหน้านะคะวันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะว่าใครไม่รีวิว
กันเลยรีวิว
บ๊ายบายค่ะ
สายเข้าผมแป๊บนึงนะ
อ่ะได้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 
ตอบแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนั่งเดี๋ยวมีเก้าอี้
เอามาเลยเธอจะทำอะไรเธอเอาเก้าอี้มานั่งเป็นเกียรติแต่ละสนะเลย
เลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเยอะเยอะเยอะ <laughs> คือจะขายของอย่างเดียวเลยพูดอีกทีพูดอีกที
คิดถึงคุณอ้ำจังเลย
<laughs> กลับมานั่งค่ะกลับมานั่ง
อะไร เอ้ากลับมานั่งแล้วเหรอนั่งแล้วเดี๋ยวพุงออกยืนแล้วกันว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุยกับพี่ แม่อ้ำแม่อ้ำ
เออเจเธอเจ็บแผลเหรอเธอเกาตลอดเวลาเลยอ่ะ
มันคันอ่ะ
ฉันก็คันฉันยังไม่เกาให้เธอเห็นเลยนะ
เออเดี๋ยวไปเกาให้ถ้าเกิดไม่กล้าเกาไปเกา
Oh, yeah, ven pa' acá.